ค่ะปู่คะ
ก็บ่ได้เลขนิมิต
พรพระรวยกับทางทีมงานนมัสการนะคะเด้อ
นมัสการค่ะปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาพรพระรวยมาดูดิเนาะ
ค่ะมาดูแล้วเนาะคือหอดปูทุกยามเลยเลขออกปูปูเฮ็ดไป
อืม อืม เขาเจ้าว่าท่านเก็บโต๊ะอยู่เฮ็ด นี่ล่ะมันเป็นไปจังซี่ คันคันของข่อย มันสิเป็น
อืม
เดี๋ยวเลขเอาเลขล่างเฮ็ด เฮ็ดเลขคำนวณนั่นดอก แล้วพอเอาเลข ตัวมันจะไปจับคู่นะเอาเลข วัน คันวันบ่ถึงนี่ก็คือกันแล้วเนาะแล้วบ่ได้รับรองเด้อ
อืม
อันวันนี้มันเป็นตามที่จริงมันจะออกวันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์มันเป็นเลข
อืม
เลขติดหนึ่ง
อืม
เลขวันจันทร์นี่จะออกเลขติด สอง
ค่ะ
เนี่ย อืมวันนี้กันจับคู่มากเลยคือยังจับมายังเจอ
ค่ะ
คู่ลงมา มันจะเป็นไปยังซี่ อันเลขบนข่อยบ่แน่นอนได้
ค่ะ แต่
แต่ว่าเลขล่างข่อยแน่นอน
มันใจเลขล่างเนาะปูเนาะ
มันใจเลขล่างสามคู่เนี่ยมันใจ
ลงมาค่ะ คือบ่ขึ้นห้อง
เอาขีดขีดขีดให้ก็ได้อีกตัวนึงนี่
ขึ้นพี่ก็ได้
ตัวนี้ตัวนี้คือ ตัดออกไปโหลดก็ได้ อืม บอกว่าถึงเดือนเนาะไปมันออกสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เด็กแปลกๆมูดิ
อืม
มันมาแปลกๆมูดิ
อืม
เนี่ย คันเลขแบบหนึ่งล่างบน บ่หลุด บ่หลุดเนี่ยมันอ๋ออ๋อนะมันจะแตกเลย บ่หลุดนั่นจะเป็นจังซี่ เลขที่เฮาเลขงวดนี้มันสิมี นี่ได้ไม่ออกได้ เฮ็ดให้
อืมไปส่งขึ้นไปทางเป็นที่ใต้พักพักกันค่ะอืมนั่งน้ำปู
เลขอยู่นี่ล่างบนตัวนึง
อืม
ไม่ออกมักตัวใดมักน้ำข่อยตัวใดอยู่นี่
ล่างบนตัวหนึ่ง
อืม
ล่างบนตัวหนึ่งมักสามก็มักเก็ตค่ะ
มันจะไม่ตัวนี้บ่
ค่ะ
มันจะบ่จับใส่กันสักบ่ล่ะ
จ้ะ
นี่
ค่ะ
แต่ว่าปูมักตัวนี้
<laughs>
ล่างบนเด้
ค่ะ
ปูมักตัวนี้ มันสิเป็นจังซี่ ก็คืองวดก่อนนั้นออก สองสาม ห้าเนาะ เลขล่างมันออกแปดสามเนาะ
ทั้งสูบเข้าเลยก็ได้ขอทั้งสูบ
นี่รวบรวมเรื่องเลข
ขอทั้งสูบเข้าเลยซองมาทางไหน
ลักเลขของของของปูสูตรนี่ ปูที่บ่เคยให้ปูได้เบิ่งดิ ห้าสิบ สิบแปดหนึ่ง ได้หนึ่ง ได้สองได้สาม ได้สี่ได้ห้า
มันเป็นกล่องนะกล่องไฟเนี่ยมันบ่เข้า
เลขตัวนี้ ออกมาตัวหนึ่งก็ออกมาออกมาสามหก
เพราะว่าเขาก็
นั่น
เอาพี่คำผ้าเอาหัวขึ้นแล้วค่อยหักลง
นี่มันเป็นหน้าทางเท่านั้น
เอาขึ้นอีก
มันจับ มันจับคู่เนี่ย
เอายกหัวขึ้นแล้วค่อยหัก
จับ เนี่ย ขันมันจะออกสไตล์ก็ เนี่ยพ่อนว่าเดาผิดเด้
ว่า
คือหาเด้
หาติปู
หาเด้ถ้าคือยังตัวนี้
เอาเอาเอาความปูค่ะค่ะ
อ่านี่
พ่อนเอาความปูเด้อ
เมื่อก่อนว่ามันหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะถ้าปูวางได้ก็เอาจั่งซั้นล่ะค่ะ
แต่ว่าอันนี้เก่งเก่งเก่งเลยสุดนี่บ่มีบ่ต้องถามปูเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้รับประกันได้ปานนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นล่างเด้
ค่ะ
เออเป็นบนยาหัวมัน
ค่ะ
เป็นบนไปน้ำตัวหนึ่ง
ค่ะอืม
เด็กอยู่นี่เป็นบนล่าง
ค่ะ
ว่ามันเป็นบนล่างขันออกไปน้ำกันได้ว่าได้
ค่ะ อืม
คือเจ็ดสามสิได้
ค่ะอืม
เจ็ดหางสิได้
ค่ะ
เป็นตัวเด่น
ค่ะ
เอก บานหนึ่งลงมาเนี่ยคือยังสี่
อืม
ยังสี่ล่ะ
ค่ะ
บานเอามาใส่ซุนี่ก็คือหาเนี่ยมาใส่ตัวสอง
ค่ะ
สองมาใส่หา
อืม
เฮ็ดให้เบิ่งจ้าๆเล่นเจ็ดเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ตัวนี้
ค่ะ อืม
นั่นน่ะ หนึ่งไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ค่ะ
นั่นน่ะ มันสิเป็นล่างเป็นบนตัวนึง
อืม
เลขอยู่นี่เลขอยู่นี่บานนั้นมาขันมาร่วมกันบนนี่ก็ขึ้นนี่
อืม
มันสิเป็นจังซี่ตลอดตลอดไปก็คือหัวมันออกสอง ห้าแปดแปดสองเลยน้อยเลขล่างเนาะ
เลขล่าง
แปดสอง แปดสอง เจ็ด สิบห้า สิบสามเจ็ด สิบสามเอาห้า หกเจ็ด แปดเก้า แปดเก้า นั่นมันก็ไปออกแปดสาม
ค่ะอืม
ล่าง เห็นไหมออกสามหาบนนะ
ค่ะ
นั่นนะมันมีห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
งวดนึงหันงวดมันออกไปเมื่อมันออกกัน
ค่ะปู
ออกมันออกเจ็ด หกหนึ่ง วันนี้เลขล่างมันออก ห้าเจ็ด มันก็สิบสาม สี่ เก้า หก หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ มันก็ไปออกหาแปดมั้ง
อืม อืม
ตามโค้งรถ
ค่ะ
เลขอยู่นี่มันเป็นบนล่าง
โอ้ค่ะปู
แปลว่าเป็นบนล่างป่ะ
เราปูประกบแล้วบ่
เรียกว่ารุด ฮะ
ประกบจับคู่แล้วบ่ครับ
นี่เด้ทางนี้เด้
นี่เด้
อ๋อจับคู่ส่วนนี้
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
นั่งว่า
อืม
เนี่ยพ่อนว่ามาตัวใดมาเก็ตนี่ไปได้เก็ตสาม
ค่ะ
ผู้นี่ก็เด่นมากเลขสูตรห้อมตัดลงมามันมีเจ็ดแปดสอง
ค่ะ มักลมๆแรงๆซื่อดอกปูบ่คือของปูค่อยหนักแน่นค่ะแม่พรมัก
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือตามผู้เนี่ยเบิ้ง
<laughs> ค่ะ
ผู้เฮ็ดเบิ้ง ผู้มากับมีหมองชื่อมาอาจารย์ผู้บาอาจารย์เพิ่นสอนมาอยู่
ค่ะ
งวดที่เบิ้งงวดสี่ สามเจ็ดนี่เจ็ดเก้าห้าล่างนี่
ค่ะ
เข้าร่วมกันให้เป็นเลขลงท้ายตัวใด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเจ็ด สิบสี่
ค่ะ
หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดบ่
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้านั่นมันก็ละก็ล่างขบวน
อืม
มันก็ไปออกหาเจ็ด
อืม
หกหนึ่ง เนี่ยใช่ไหม
อืม
วันนี้ก็ยังงวดมันออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เรียกล่างออกสามแปดโอ้แปดสามเจ็ด ก็แปด
คนว่างเขียน
แปดบวกเก้า
คนว่าง
เก้าเราเจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ นั่นมันก็เขาล่างเขาบนแล้วไปออกเจ็ดสอง
ค่ะ
แปดสามโอ้สามแปด
ครับ
อันนี้ คือปล่อยสูตรให้เบิ่งทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าจับคู่ตัวไผตัวมันบัด
เปิดสูตรให้เบิ่งเล่นบ่
เออเปิดสูตรให้เบิ่งเลย
ค่ะ อันนี้โอ้ใจปูปูใจดีมื้อนี้
นี่
ปูตัว
ปู
นั่นแหละผู้ใจดี
นี้ยังค่ะเนี่ย
เก้า
ตัวกัน
เก้าเก้าห้า
เก้าห้าป่ะ
เก้าขา
ค่ะเก้าห้า
เก้าห้า
ตัวกัน
เก้าห้าสองห้า
เนี่ยพ่อนว่า จนตาม ปูมักตัวหา
ค่ะ
เลขนี่คือตัวนี้เป็นตัวเด่น
โอ้หาเป็นตัวเด่น
เด่นหาว่าไหม
อ่า
โอ
แต่ว่าตัวคือปูคือเด่นเจ็ดกับสอง
้
ค่ะ
ตัวเจ็ดกับสองสิมาประกอบชุมชุมนี้
โอ้ค่ะค่ะ
บันส้นเจ็ด
อืม
นี่ตัวนี้สูตรตัวนี้สูตรนี้ส้นเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
เช่นว่า เรื่องปูขึ้นน้องเพิ่นว่าเอาสี่นี่ไปได้
อืม
มันไม่สี่เด้
ค่ะ
เช่นว่าเครื่องแปดสองแปดหนึ่ง แปดศูนย์แปดยังเลย รับประกันว่าบ่ได้
ค่ะ
บ่อันบ่มีอยู่ในนี้ อันนี้ล่ะคือปล่อยให้อันชุดชุดเทียชุดเทียนก็ได้
ค่ะ
ครับ
อันมันถือมันถือ
ค่ะ
ปล่อยสูตรนี้ล่ะ
เพราะว่าเลขปูเพิ่นเข้าตลอดเลย
สูตรนี้ เออเพราะว่าเขาเขาตลอดเป็นมันนี่มันเอาอยู่
ค่ะ
อันนี้บ่บอกสูตร
ค่ะค่ะ
นี่ดีเราบอกสูตรกันได้
ค่ะ อยู่ตั้งแต่งนติบ่
เอ
เจ็ดแปดสองอ่ะติ
อ
อืม
หลอกอยู่ดีเลยมาจากไส
อืม
ก็มันง่ายๆนี่อันนี้ ง่ายที่สุดแล้วบ่บอก
อืม
คนสิรู้เออ
มันจะรู้
ว่าไว้จังได เอออันนี้ งวดผ่านมาทางหันผิดสองงวด ตอนนั้นถือตลอดส่วน ถือตลอดเด้
ครับ
มันมาผิดงวดสามแปดโอ้แปดสาม
อืม
กับงวดอันมันออกอันนี้ก็เก้าศูนย์ มันผิดเลขล่างมันศูนย์เลขล่างดิ
ปีละสองงวดติ
อืมปีละสองเทื่อค่ะ
เออ
เฉพาะเลขล่างบ่ปู
เฉพาะเลขล่างดิมันสิไปออกบนตัวนึงอะไรก็แล้วแต่มัน
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องติดล่างตัวนึง
อืม
แต่ว่าสิประกบถือบ่ถือแล้วแต่บัด
อืม
เอาตัวใดมาประกบเอาตัวนี้ประกบ นั่นแหละ คือตัวนี้มันมาจากไส มันมาจากนี้
อืม
ครับ
หนึ่งแล้วก็สอง
อืม
หนึ่งสอง
คันบ่มีหนึ่งก็บ่ได้เป็นสอง
ค่ะ
คือว่าซั่นดอก
<laughs>
เออคันมันได้ตัวลงนี่สามบ่มีสองก็ลงบ่ได้เป็นสาม
ครับ
อ่าคิดเอาหันเออศูนย์กับหนึ่ง คันบ่มีศูนย์ก็บ่ได้เป็นหนึ่ง คิดไปที่รถ เออนั่นแหละอ่าตัวนั้นคือตัวเศษคือตัวมาประกบ
อืม
ตัวนี้เด่นเฮาเด่นไว้เลยเด้ เจ็ดกับสองเฮาเด่นไว้เลยนี่เจ็ดกับสองเด่นไว้เลย นั่นนั่นล่ะ ผู้ดำก็จะรู้อยู่ดอกคือว่า อันนั้น
<laughs> ยิ้ม
เออ
ยืนยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มใน
ยิ้มหน่อยอยู่ชื่อได้บ่ล่ะนี่
จื่อได้อยู่ค่ะ
เลขห้าตัวเนี่ย ห้าตัวเนี่ยเฮามาร่วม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 จะเอาตัวโทษเด้
จ้ะ
อ่าสมมติอันหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดแปดบวกหนึ่ง ได้เก้าเก้าบวก แปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์เฮาก็มาตั้งศูนย์หนึ่งสองสามได้เพื่อไทยได้ห้าตัว หยังก็ตาม คันว่าไม่ได้เนี่ยบ่ต้องถามผู้ก็ได้ ต่อไปผู้สิรับประกันให้แบบนั้น
ค่ะ
แต่เฮาสิจับคู่บ่ยกผู้ถือผู้ถือแล้วแต่เด้ นั่นน่ะนี่นี่คือปล่อย
ค่ะ
ปล่อยเต็มๆเลยมื้อนี้เด้
ค่ะแจก
นี่พ่อแน่
เต็มสูตรเนาะปูเนาะ
เลขหาชื่อเอาเด้อ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะผู้บ่ได้แพงตอนเลขคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเลขฝันเลขนิมิตนี่ผู้แพงอยู่
ค่ะ
ตอนที่เพิ่นเจ้าภูมิเพิ่นก็บ่ให้บอกคนบ่
โอ้แต่
อ่าแม่นบ่ล่ะจังซี่ล่ะ
แต่แต่หลังไม่ได้อยู่บ่ปู
หึ
หลังไม่ได้อยู่บ่
หลังไมค์ก็สิพอได้
ได้อยู่หลังไมค์ <laughs> หลังไมค์ได้อยู่อืม
<laughs>
แต่อย่างนี้ อันอันเรื่องนิมิตนี่ฮู้จักอยู่
ค่ะ
ฮู้จักแล้วอย่างนี้
ค่ะเนาะอ้าว
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาต้องแล้ว
ค่ะค่ะ
อันถามผู้ดำก็รู้แล้ว
ค่ะ
เรา
อ่าเพิ่นเพิ่นมักตัวใด
ฝันจังไดล่ะปู่
ค่ะ
ฮะ
นิมิตได้ตัวใดจังไดวะพ่อ
ไปถามผู้ดำไหมวะ
มาเว้าความฝันสู่ฟังแหน่ปู่
<laughs>
ถามปู่แล้ว
เออเออเพิ่นเพิ่นขีดให้แล้วเนาะ
มันจีนให้ละ
เจ้าขีดให้แต่เพิ่นมาครั้งแรกนี่
เออนั่นนั่นนั่นนะพี่น้องตาไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อค่ะตาไว้ไว้เด้อ
เอาหนูขีดบ่
<laughs>
เนี่ย
หนูขีดตอนใด
ว่าจากลายมือของขีดเนาะ
เออ
นี่เป็นแบบ
สังเกตเบิ่งตัวใดขีดหนาๆก็มูล่ะค่ะพี่น้องค่ะตัวใดขีดหนาๆก็มู
เนี่ย <laughs> นั่นแหละผู้ขีดบ่ได้เป็นซั่นเด้อ
เอา
ค่ะ
เอาปู่หนูขีดบ่
มันซั่นเด้อ
แม่นหนูอยู่
จังแล้ว
ค่ะนั่นล่ะพี่น้อง
สิผู้ดำตัวขีดนั่น
เอาบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมเราต้องรู้จักวงเกินซั้น
วงก็สิ
มางวดมางวดก่อนเด้อ
อ๋อ
หนูบ่รู้เดะว่าหนูขีด
อืม มามาเที่ยก่อนนั่น
หนูวงแล้ว
อืม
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 แสดงว่ามาตัวเดียวกับ
อ่ะอันตัวขีดกันเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นขีดกันไว้นี่มันขีดกันไว้หยังเพิ่นก็บ่รู้
อืม
มา
ค่ะ
ความหมายนำเพิ่น
มา
อืม
มาตัวเดียวกับของเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ
เออแต่สิบ่แม่นซั่นบ่
เขาสิวง
เพิ่นยังขีดจังซั่นเด้
ค่ะอืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ ตามกับปู่คุณว่างกับตัวนี้เด้ล่ะ
ค่ะแม่นแม่นปู
อ่า
อืม ค่ะ
ดูคนว่างเพิ่น
เพิ่นว่าง
ส้นพร้อม
ล้านเด้
เพิ่น
อืม
นี่ส้นเพิ่น
สามเจ็ดสามเนาะ
อ่ะ
เออ
ปู่ถ้าเกิดมันมาข้างล่างสามเจ็ด
ฮะ ไปจักหัวมันแล้วล่ะ
บนเจ็ดสามจังซี่เนาะปู่เนาะคือสิแขนเอ็นคือสิแขนเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่ อาจจะเฮ็ดให้คักให้แน่แล้วแม่เนาะ
นะ
การพิจารณามันเอาตัวนั้นนั่นมันคือกันบ่
ค่ะปู่ ค่ะ
มันบ่คือกันเด้เด็ก
ค่ะ ค่ะอ๋อวันนี้ก็
มันบ่คือกัน <laughs> อันนึงเจ็ดสามอันนึงสามเจ็ดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นั่นเดียว
ค่ะปู่ค่ะ
บ้านก็เอาสามเจ็ดมาไว้นี่เอาเจ็ดสามมาไว้นี่ก็ได้เด้ล่ะ
เออ ค่ะ อืม
เออให้บ่ให้หกล่างหกบนนี่
ค่ะ
นั่น
ค่ะเอาวันนี้ก็สิขอขอบคุณปู่
เอา เบิดไป
ค่ะได้ค่ะ
เลขา เบิดไปนี่
อือฮึ
เบิดแล้วติอ่าเบิดแล้วครับ
ค่ะ ขอสติแผ่นขอสติ
เอาเอา
ขอหยัง สิเอาให้นี่
ว้า
เอาซะเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะอ่าเจริญเจริญเจริญพรเด้อให้โชคให้มาน
ค่ะค่ะปู่ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบิดใส่เบิดพุ่งกู้เด้อ
ค่ะ
กู้เด้อล่ะเนาะ
ค่ะ
ขอกระดาษ
ค่ะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นสูตรเด็ดๆเนาะค่ะ จากปู่ร่มไทรเฮาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สูตรเด็ดงัดสูตรเด็ดมาแกกมาปั่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ใจดีเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ร่มไทรใจดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ งัดสูตรเด็ดมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ มักตัวใดก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก่อนสิลงสนามก็ให้มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ รู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะ พี่น้องค่ะถ้าบ่ถือก็อย่าว่าทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องเด้อถ้าบ่ถือก็อย่าว่าทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะจังใดก็พิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ก็ให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ